มาทำงานกับกระบวนการแรงงานอยู่พักหนึ่งก็คือนอกจากประชาไทยรายงานข่าวสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ Voice of Labor ใช่ไหมครับ <laughs> Voice of Labor Voice Labor นะครับ ก็จะรายงานข่าวเกี่ยวกับคนงานประจำแล้วก็ไทย PBS เห็นเดินเดินอยู่นะครับ ก็จะเป็นอีกสถานเป็นอีกสื่อหนึ่งที่รายงานเกี่ยวกับประเด็นแรงงานนะครับ ก็คือเหตุผลที่ เราทำไมต้องมาเคลื่อนไหวและต้องเขียนข่าวคือเดิมทีเดียวเนี่ยผมจะทำงานเคลื่อนไหว แล้วก็ต้องเขียนข่าวด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่สื่อส่วนใหญ่ก็จะไม่รายงานข่าวเกี่ยวกับแรงงาน โดยเฉพาะแรงงานที่ออกมาชุมนุมประท้วงเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบว่าเขียนไปบอกว่าอยู่ดีก็มาบอกว่าปิดถนนมั่งโวยมั่งไม่พอใจโบนัสบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ดูว่าที่มาที่ไปของการที่จะเราออกมาโวยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปมีกระบวนการยื่นข้อเรียกร้อง มีกระบวนการเจรจาต่อรองก่อนนั้น แล้วก็ใช้สิทธิ์ในการพิพาทแรงงาน จนกระทั่งเราต้องมาชุมนุมประท้วง แต่ว่าเราก็สื่อส่วนใหญ่ก็จะตัดตอนนะอยู่แค่ว่าเรามาชุมนุมประท้วง ดูเป็นคนไม่พอใจนะฮะในแต่ละปีไม่ได้โบนัสเท่าที่เราต้องการ แล้วเรามาชุมนุมประท้วงจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจดังนั้น เวลาเราเขียนข่าวรายงานเนี่ยก็จะมีเชิงอรรถหรือว่าสิ่งที่อธิบายที่มาที่ไปเนี่ยเยอะมาก เพื่อให้คนเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ดีเรามาประท้วง เช่นเดียวกัน วันนี้ที่เรามาชุมนุมในวันนี้ตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่จะมาเล่นงานเราไปเล่นผู้บงการเราครับ ผู้บงการที่เราทำให้เราออกมาตรงนี้คือใคร ก็คือนายจ้างที่ไม่ยอมจ่ายนะฮะดังนั้นฝากนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะที่จะมาเล่นงานเราหรือจะมา ทำให้เราไม่มีสิทธิ์ในการชุมนุมโดยสงบเนี่ยฮะ ไปตามนายจ้างมานะครับ ถ้านายจ้างจ่ายเงินค่าชดเชยเราก็กลับบ้านนะครับใช่ไหมครับ มันมีแค่นี้แหละครับเหตุผลมันมีแค่นี้ แต่สิ่งที่ทำไม่ได้ใครคือคนต้องรับผิดชอบนะฮะ คือรัฐบาลหรือไม่ ผมคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่จะตอบกระโจทย์ของพี่ไหมว่าทำไมงบกลางซึ่งเป็นงบที่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็เรียกว่าคล่องมือสุดนะฮะในการที่จะบริหารจัดการนะครับ เพราะต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่เราไม่สามารถได้เงินชดเชยตามกฎหมายได้จากการถูกเลิกจ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ข้าราชการและรัฐบาลเนี่ยต้องรับผิดชอบเต็มๆนะฮะตั้งแต่คุณไม่สามารถที่จะเรียกนายจ้างนะฮะมาจ่ายค่าชดเชยได้ หรือแม้กระทั่งนายจ้างเบี้ยวแล้ว ก็ไม่สามารถตามนายจ้างมาได้ แม้กระทั่งผมเนี่ยฮะเป็นกรรมาธิการนะฮะผมเป็นกรรมาธิการแรงงานนะฮะเราก็มีการศึกษากรณีเลิกจ้างของ ยานพันธ์เนี่ยนะครับ เชิญนายจ้างมานะครับ แต่เราไม่มีอำนาจในการบังคับเข้ามานะฮะมีแต่อำนาจเรียกนะฮะมาเท่านั้นนะครับ เขาก็ไม่เคยมาเลยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าก็คงต้องเป็นโจทย์ที่เจ้าหน้าที่รัฐและรัฐบาลเนี่ยฮะต้องไปตามผู้ที่เป็นผู้ที่ว่าอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของเราทั้งหมดนะฮะไปตามตัวมาสักทีนะฮะในการที่จะมาจ่ายเงินค่าชดเชยเรานะครับ ดังนั้นถ้าจะโทษใครก็ต้องไปโทษนายจ้างนะครับ เพราะว่าเขาทำผิด1ผิดกฎหมายนะฮะไม่จ่ายเงินค่าชดเชยนะฮะ2นะฮะเรื่องของการที่ เบี้ยวสัญญานะครับที่เขามาวาง3รอบแล้วก็ไม่มีมาเลยนะครับ ผมคิดว่าอย่างเงี้ย แล้วอีกประการหนึ่งครับว่าทำไมรัฐบาลเองเนี่ยจะต้องจริงจังนะครับก็คือเขาสัญญาเราหลายรอบแล้วใช่ไหมฮะ เขาสัญญาเราหลายรอบแล้วนะฮะรัฐบาลนี้ก็คือชูสโลแกนว่าคิดใหญ่ทำเป็นใช่ไหมฮะก็ถ้าจะคิดใหญ่ทำเป็นนะพูดแล้วก็ต้องทำด้วยนะฮะดังนั้นพูดแล้วก็ต้องทำด้วยครับผม แล้วก็ตอนที่ผมขออนุญาต หว่านล้อมนะหว่านล้อมเผื่อเจ้าหน้าที่รัฐฟังอยู่นะครับเราก็จะได้ฟังไว้ว่าจะได้ให้เหตุผลน้ำหนักในการที่จะช่วยหรือว่าไม่ใช่ช่วยเลยนะมันคือการเรียกสิทธิที่เราต้องได้อยู่แล้วนะฮะไม่ได้เราไม่ได้ร้องขอเลยนะเราร้องสิ่งที่เราต้องได้นะครับไม่ได้ร้องขออะไรไปมากกว่านั้นเลยนะครับสิ่งหนึ่งนะฮะถ้าหากว่าจำกันได้วันที่ 12 กันยายนไม่รู้ว่าหลายท่านได้ฟังไหมครับนายก Gen Y ของเราคือนายกแพทองธาร แถลงในรัฐสภานะฮะนโยบายเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่พูดนะฮะก็แล้วก็เอามาอ้างอิงนะในเอกสารที่เป็นเอกสารในประกอบนโยบายของนายกแพทองธารก็คืออ้างรัฐธรรมนูญนะฮะมาตราที่74นะฮะ74บัญญัติไว้ว่าไงครับเพื่อเอาไว้ใช้อ้างอิงนะว่าทำไมนายกต้องรับผิดชอบต่อพวกเรารัฐธรรมนูญมาตรานี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าอยู่ในหมวดนโยบายแห่งรัฐนะครับนโยบายแห่งรัฐนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่รัฐพึงต้องทำนะฮะพึงต้องทำรัฐต้องส่งเสริมให้ประชาชนสามารถทำงานอย่างเหมาะสมกับศักยภาพและให้มีงานทำและพึงคุ้มครองผู้ใช้แรงงานให้ได้รับความปลอดภัยและมีสุขอนามัยที่ดีในการทำงานได้รับรายได้สวัสดิการประกันสังคมและสิทธิประโยชน์อื่นๆที่เหมาะสมแก่การดำรงชีพและพึงจัดให้มีหรือส่งเสริมให้มีการออมหรือการดำรงชีพ เมื่อพ้นวัยแรงงานนั่นแปลว่านี่คือหน้าที่ที่รัฐต้องทำถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับดังนั้นถ้าหากว่ารัฐไม่ทำ รัฐเป็นผู้จำเลยที่2นะฮะเมื่อกี้จำเลยแรกจำเลยที่1คือนายจ้างจำเลยที่2คือรัฐนะดังนั้นถ้าหากว่าไปเรียกนายจ้างมาจ่ายเราไม่ได้รัฐต้องรับผิดชอบนะดังนั้นทางออกที่เราอุตส่าห์เสนอให้ก็คืออะไรงบกลางใช่ไหมฮะงบกลางแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะว่าเจ้าหน้าที่นะครับคือเราไม่ได้มาแบบอยู่ดีปุ๊บก็มีปัญหาแล้วเรามานั่งชุมนุมเลยไม่ใช่เราเรียกร้องมาหลายครั้งแล้วเรามายื่นข้อเรียกร้องหลายครั้งแล้วและผู้มีอำนาจทุกคนก็ให้คำมั่นสัญญาเราหลายครั้งแล้วนะครับจนกระทั่งเราไม่รู้ว่าจะให้เรากี่โมงนะครับเพราะว่าบอกว่าจะรับปากจะเข้าที่ประชุมครม.ใช่ไหมฮะจะเข้าที่ประชุมครม.เหมือนก็รับไปอย่างนั้นนะครับก็หวังว่าจะ ดำเนินการจริงสักทีนะฮะอีกประการหนึ่งครับสิทธิการชุมนุม คือนอกจากผมเป็นกรรมาธิการแรงงานแล้วนะครับซึ่งก็มีจริงๆไม่มีอำนาจอะไรมากมายนะครับแต่เดี๋ยวบอกให้เจ้าหน้าที่รู้ไว้ว่าอำนาจที่เรามีก็คืออำนาจเรียกคุณมาเป็นครูใหญ่ให้กับเราครับก็คือเรียกมาศึกษานะเราก็จะเรียกนะถ้าเป็นฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยจะทำอะไรเอาใจนายนะฮะต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าถ้าเอาใจนายเมื่อไหร่เนี่ยนายคุณก็จะต้องมาให้การศึกษากับพวกกรรมาธิการเราก็จะเชิญนายคุณนะฮะมาถามว่าคุณไป ห้ามสิทธิการชุมนุมของประชาชนอย่างนี้ คุณไม่ให้สิทธิในเรื่องของการได้รับการค่าชดเชยของเขาอย่างนี้ เราก็จะเรียกมาศึกษาตลอดนะครับ ดังนั้นคุณก็จะให้เราศึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากไว้นะฮะใครอยากจะเอาใจนายนะครับ ที่อยู่แถวๆนี้นะฮะก็ฝากไว้เราจะเชิญไปทำการให้การศึกษากับพวกเรานะครับ สิทธิชุมนุมนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นอีกกรรมาธิการหนึ่งคือกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชนสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภค part หนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของการเรียกร้องสิทธิในเรื่องของการได้รับค่าชดเชย อีก part หนึ่งนะถ้ามาใครมาละเมิดสิทธิการชุมนุมของพี่น้องนะฮะที่ชุมนุมตรงนี้นะฮะเราก็จะเชิญไปให้การศึกษากับเรานะครับ ถ้าหากเชิญผบ.หรือผบชน.ไม่ได้ เราอาจจะขอว่านายกเนี่ยฮะคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็คงจะเรียกไปคุยไปให้การศึกษากับพวกเราเหมือนกันนะครับ ทีนี้สิทธิการชุมนุมนะฮะแม้ว่าเขาจะมีอ้างพรบการชุมนุมสาธารณะนะฮะแต่ว่าตรงนี้นะฮะอาจจะไม่ได้นิยามว่าเป็นที่สาธารณะก็ได้ เพราะเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่ล้อมรั้วแล้วนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับก็คือ มันอยู่ในรัฐธรรมนูญนะสิทธินี้อยู่ในรัฐธรรมนูญข้อยกเว้นเป็นข้อยกเว้นอันเมื่อมีผลกระทบต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยสาธารณะ เราถามจริงๆว่าเรามาชุมนุมเนี่ยกระทบต่อความมั่นคงหรือความปลอดภัยสาธารณะอะไรไหมไม่นะฮะไอ้กระพีเล็กๆนะฮะที่เรื่องต้องห่างจากทำเนียบกี่เมตรกี่อะไรเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าเจตนารมณ์ของกฎหมาย หมายว่าความมุ่งหมายของกฎหมายเนี่ยก็คือให้เรามีสิทธิ์ชุมนุมโดยสงบ แต่เงื่อนไขรายละเอียด detail เนี่ยเป็นเงื่อนไขเฉพาะที่ออกแบบมาว่าอะไรที่เรียกว่าบ้างที่เรียกว่าสงบบ้างที่เรียกว่าไม่กระทบต่อความมั่นคงปลอดภัยสาธารณะแต่หลักใหญ่ก็คือความมั่นคงปลอดภัยสาธารณะตราบเท่าที่เราไม่กระทบต่อความมั่นคงปลอดภัยสาธารณะเราต้องมีสิทธิชุมนุมได้ เพราะมาตรา 44 นะครับของพรบของรัฐธรรมนูญเองเนี่ยให้สิทธิการชุมนุม แต่เขาก็จะมีข้อยกเว้นนะฮะก็เรื่องของความปลอดภัยมั่นคงสาธารณะและเขาก็ออกแบบมาเป็นพรบชุมนุมสาธารณะซึ่งพรบนั้นก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่นะฮะเราจะมาเรียกร้องรัฐบาล เราจะมาส่งเสียงให้รัฐบาลที่บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยหัวใจคือ
ประชาชน
ทักษิณหัวใจคือทักษิณ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
หัวใจคือประชาชนค่ะ
หัวใจคือทักษิณนั้นผมไม่ได้พูดเองคุณก่อแก้วพิบูลทองเคยพูดไว้เมื่อวานนี้นะครับแต่ว่าสโลแกนของเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนและเราคือประชาชนหัวใจของท่านมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะดังนั้นท่านควรจะฟังไม่ใช่ไล่เราออกไปนะครับดังนั้นพรบชุมนุมในที่สาธารณะ สิทธิเรามีสิทธิในการชุมนุมนะฮะถ้าท่านตำรวจหรือใครฟังอยู่นะครับก็ถ้าอยากให้นายท่านนะฮะเป็นครูใหญ่นะฮะเป็นคนให้การศึกษากับพวกเราถ้าจะอยากจะให้การศึกษากับเราก็มาแตะต้องพี่น้องที่ชุมนุมอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ผม ไม่ได้ขู่นะไม่ได้ขู่นะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า course outline นะครับเป็น guideline การศึกษานะครับ อีกประการหนึ่งนะครับผมคิดว่างบกลางนะอย่างที่พี่ใหม่ตอบนะครับผมก็ตอบไปแล้วว่างบกลางมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบและเงื่อนไขในการอนุมัติงบกลางก็คือเรื่องมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ เยียวยาหรือบรรเทาความเสียหายจากภัยพิบัติสาธารณะร้ายแรงโอเค อันนี้อาจจะไม่เข้าแต่ถ้าหากว่ามองในเรื่องของความร้ายแรงที่เราต้องตกงานเราต้องเสีย งานหรือเสียความมั่นคงในชีวิตก็ต้องหาแหละครับว่าเงื่อนไขเหล่านี้สามารถที่จะเข้ารูปแบบได้หรือไม่หรือเป็น อีกอันหนึ่งก็คือภารกิจเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการและต้องใช้จ่ายหรือก่อหนี้ผูกพันงบประมาณนะครับหรือต้องคือภารกิจจำเป็นเร่งด่วนนั่นแปลว่าของเราเนี่ย ก็ถือว่าผมคิดว่าก็ถือว่าเข้าข่ายความจำเป็นเร่งด่วนเพราะว่าเราก็ ตกงานไม่มีงานทำใช่ไหมผมคิดว่าอันนี้ก็เข้าเลยครับแล้วอีกประการหนึ่งครับอันนี้ ผู้ช่วยผมนะที่เขาเสนอมานะครับผมขออนุญาตพูดตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นภาพใหญ่แล้วนะเราก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามาพูดแต่เรื่องของพวกเรานะเรื่องของพวกเราเนี่ยหนึ่งเรามีย้ำแล้วว่าเรามีสิทธิ์หนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชยถ้าหากว่าใครมีปัญหากับการชุมนุมกับของเรานะก็ไปหาผู้ที่เป็นอยู่เบื้องหลังการชุมนุมของเราก็คือไปหานายจ้างนะถ้าจำเลยที่1หาไม่เจอก็ต้องจำเลยที่2ก็คือรัฐบาลนะฮะก็ต้องไปคุยกับสองส่วนนี้ฮะไม่ใช่มาคุยกับเราหรือมาเรียกร้องหรือมารังแกเราไม่ได้นะครับเราถูกรังแกมาแล้วนะครับจะมาถูกรังแกซ้ำไม่ได้นะครับเรื่องของ การบังคับกระบวนการบังคับกฎหมายนะครับประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่ผมคิดว่านอกจากยานพันธ์เนี่ยฮะที่ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะฮะมันมีกรณีของ body fashion นะฮะผมจะไม่เล่า detail มากนะครับแต่ว่า body fashion ก็สู้มาอย่างยาวนาน5 ปีแล้วไหมฮะ5 ปีแล้วนะครับผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันต้องมีกระบวนการในการทบทวนกลไกในการที่จะบังคับใช้กฎหมายกลไกในการเรียกร้องนะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่ๆเนี่ย ขอโทษนะครับที่อาจจะทำให้ใจฝ่อยานพันธ์หวังว่าจะไม่ถึง5 ปีนะหวังว่าแค่ 2-3 วันนะหลังจากนี้ได้ข่าวดีแล้วนะครับก็คิดว่า อันนี้ไม่ได้ว่าผมไม่มีอำนาจในการอนุมัตินะครับผมหวังว่านะครับผมหวังว่านะครับ ใช่ผมแปลว่าเราหวังความหวังเดียวกันนะครับความหวังเดียวกันประการต่อมาครับ เราเวลาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องทรัพย์สินมันเป็นสิ่งที่เราพึงจะได้ใช่ไหมนายจ้างเองเขาก็มีทรัพย์สินใช่ไหมเวลาเรามันมีข้อหาสิ่งที่เรียกว่าลักทรัพย์นายจ้าง เวลาลักทรัพย์นายจ้างเนี่ยโทษอุกฉกรรจ์เลยนะฮะโทษร้ายแรงมากเลยนะฮะมีโทษจำคุกมีโทษอะไรด้วยนะฮะแต่เวลานายจ้างเนี่ยลักทรัพย์อันนี้คือทรัพย์เรานะค่าชดเชยคือทรัพย์เราที่เราพึงจะได้อยู่แล้วนะแต่เราไม่ได้ผมคิดว่าโทษมันต่างกันมากเลยนะเวลานายจ้างลักทรัพย์เราเนี่ยดังนั้นผมคิดว่าการแก้ไขบทลงโทษนะฮะเกี่ยวกับการที่ชดเชยหรือเบี้ยวนะฮะของนายจ้างเนี่ยก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะสร้างกลไกในการที่จะทำให้นายจ้างเนี่ย จริงจังมากขึ้นในการที่จะกันเงินนะถ้าหากว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเรียกว่า จะล้มละลายหรือปิดกิจการเนี่ยคุณต้องกันเงินไว้ให้ได้ไม่งั้นถ้าคุณกันเงินไม่ได้นอกจากคุณล้มละลายแล้วคุณก็ต้องไปนอนอยู่ในเรือนจำด้วยนะครับดังนั้นผมคิดว่าโทษเนี่ยต้องพิจารณานะครับประการต่อมาก็คือเรื่องของ สิ่งหนึ่งนะครับที่เราเองเนี่ยมันมีเงื่อนไขระดับสากลครับมันมีเงื่อนไขระดับสากลที่จะให้สิทธิ์เราได้รับเป็นเจ้าหนี้ลำดับแรกนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมีภาษากฎหมายเรื่องบุริมสิทธิ์เรื่องอะไรต่างๆนะฮะเราเนี่ยอยู่ลำดับท้ายๆก็ให้พวกธนาคารสถาบันทางการเงินอะไรก่อนใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเราเนี่ยควรจะเป็นลำดับต้นหรือลำดับที่หนึ่งเลยนะครับทีนี้ปัญหาเลยก็คือกฎหมายเราก็ยังมีปัญหาดังนั้นต้องมีการแก้ไขผมคิดว่าพลังของพี่น้องเนี่ยกระตุ้นนะฮะปัญหาแล้วล่ะดังนั้นใครที่เป็นคนงานที่ทำงานอยู่นะฮะถ้าหากว่าจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมแบบพวกเราเนี่ยฮะก็ต้องสนับสนุนการแก้ไขและอันหนึ่งที่จะแก้ได้ดีก็คือการรับเอามาตรฐานสากลนะฮะมันมีอนุสัญญานะครับขององค์การระหว่างประเทศนะฉบับที่173นะครับว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองนะแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างหรือว่าบริษัทล้มละลาย2ประเด็นครับ พี่น้องครับ2ประเด็นที่เขาให้หลักประกันประเด็นแรกก็คือเรื่องของ สิทธิ์ในการได้ความเป็นเจ้าหนี้ที่ลำดับสูงอันเนี้ยผมคิดว่าต้องหนึ่งก็คือเรารับรองอนุสัญญาเพื่อจะได้มีกฎหมายรองรับนะฮะเพื่อจะได้ขยับมา2กองทุนประกันความเสี่ยงนะฮะในการถูกเลิกจ้างดังนั้นนายจ้างเองเนี่ยต้อง จ่ายเงินเข้าไปอยู่ในกองทุนนี้ผมคิดว่าเหล่านี้ก็ต้องขับเคลื่อนโดยเฉพาะอนุสัญญาฉบับที่13173นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ ประการต่อมานะครับก็คือเรื่องของเรามีสหภาพแรงงานนะครับผมคิดว่าเวลาเจรจานะฮะดังนั้นมันต้องมีความแฟร์ในข้อมูลมันมีการเปิดข้อมูลนะฮะฝั่งเราก็เปิดข้อมูลความเดือดร้อนของเรานะฮะความต้องการเดือดร้อนของเราฝั่งนายจ้างเองเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลเราเช่นกันนะครับในการที่จะรู้ว่าสถานะของบริษัทนะฮะเป็นอย่างไรสถานะตอนนี้เป็นเช่นไหนไม่ใช่มาบอกว่าสถานะจะล้มละลายเพื่อกดเราไม่ให้ยื่นข้อเรียกร้องก็เป็นปัญหาอีกนะดังนั้นต้องเปิดอย่างตรงไปตรงมาในฐานะที่เราเป็นหุ้นส่วนถ้าพูดอย่างภาษาแบบ ภาษาแบบกลางๆหน่อยฮะเราเป็นหุ้นส่วนสำคัญนะฮะของบริษัท แต่ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาเราเองเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยเราคือคนที่สร้างบริษัทขึ้นมาหลายคนทำงาน 30 ปีถึงไหมฮะ นะครับเราสร้างบริษัทขึ้นมาบริษัทมีการขยายกิจการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าบริษัทอยู่ดีๆเขาขยายกิจการ มันเกิดมาจากกำไรที่มาจากการที่เราทำงานใช่ไหมและเราเกิดสร้างกำไรให้กับนายจ้าง แต่กำไรนั้นอ่ะเขาเอาเก็บเป็นของนายจ้างอย่างเดียวไงฮะเขาให้แต่ค่าแรงของเรานะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรามีความชอบธรรมนะในการที่จะดำรงชุมนุมอยู่ที่นี่มีความชอบธรรมในการเรียกร้องนะฮะถ้าหากว่าใครมีปัญหาก็ไปหาจำเลยที่1นะฮะใครถ้าจำเลยที่1หาไม่เจอก็ไปหาจำเลยที่2นะครับถ้าเกิดใครอยากทำงานเอาใจนายนะครับ ก็ระวังนายเป็น ครูใหญ่นะฮะมาให้การศึกษากับกรรมาธิการของเรานะครับ ก็ขอบคุณครับผม
ค่ะก็ขอเสียงปรบมือให้กับสวนะ Gen Y นะ